เอารีบเขียน
เนี่ย เนี่ยยำ โอ้ยหอหี
เอาเขียนใหม่เลย
เขียนหอหีอ่ะ
หอหีบ
หอหีลกกอ นี่อ่ะ ขึ้น ลาก นี่ไม่ไม่ลกกา ไม่ลกกาหอหีอ่ะ โลลกเขียนนี่มา แม่